สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Believer369 ซึ่งคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์คนเกิดราศีมิถุนและลัคนามิถุน สามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถ add ไลน์ ID มาที่ believer369 ตรงด้านล่างครับ add ไลน์ ID มาถามค่าครูได้ ตอนนี้มีโปรโมชั่นลด 2 ต่อนะครับ ตั้งแต่วันที่ 5 ถึงวันที่ 10 นะครับ วันนี้วันที่ 9 แล้ววันพรุ่งนี้คือวันสุดท้ายเป็นวัน deadline นะครับ ก็ จะลดให้ 2 ต่อในแค่ถึงวันพรุ่งนี้เท่านั้นก็รีบ add ไลน์ ID มาถามค่าครูกันเลยครับ ก็จะได้ราคาพิเศษ คลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์พื้นวาสนากำเนิดได้ของดาวอุดนะครับ อุดตัวนี้มันไม่ใช่ภาษาไทยอ่านไม่ออกนะครับ อุดตัวนี้ไม่ได้หมายถึงอุดท่ออุดฟันอย่างเงี้ยครับ มันไม่ใช่นะ มันหมายถึง อุดตัวนี้มันแปลว่าความสูงนะครับ แล้วสูงเรื่องอะไร สูงเรื่องดวงดาว ก็คือตำแหน่งของดวงดาวที่สูงนั่นเอง หมายถึงดาวที่โดดเด่นที่สุดนะครับ ดาวอุดเนี่ยมันแปลว่าดาวแห่งบารมีนะครับ มีวาสนาที่ดีในดวงชะตานะครับสำหรับคนราศีมิถุนเรามาดูกันเลย จุดกำเนิดนะครับตนุราศีมิถุนอยู่ตรงนี้เนาะ ทีนี้เราจะมา พยากรณ์EP แรกนะครับ EP แรกหมายถึงจะพยากรณ์คลิปนี้แหละนะครับ ก็คือดาวอาทิตย์ถึงดาวพุธ แล้วก็จะมี EP ที่ 2 พยากรณ์ดาวพฤหัสบดีถึงดาวราหู ในเมื่อมันมี 8 ดวงก็คือแบ่งแยกครึ่งพอดีเนาะ ก็คือ 4 กับ 4 เพราะผมไม่สามารถพยากรณ์ได้หมดจริงๆในคลิปเดียวนะครับก็แบ่งออกเป็น 2 พอดีเลยนะครับ โอเค เรามาเริ่มต้นกันที่ดาวอาทิตย์กันก่อน และอาทิตย์เนี่ยจะเป็นตัวอย่างที่แบบเยอะที่สุด เพราะว่าเดี๋ยวดาวอื่นๆ ผมจะพยากรณ์น้อยลงนะ แต่ให้เราไปเปรียบเทียบกันเอาเองนะครับ เพราะว่ามันเหมือนกันนั่นแหละ ไม่ต้องงง ไม่ต้องตกใจนะครับ ว่าแบบเฮ้ยให้ไปดูกันเองแล้วจะถูกเหรอ มันไม่ยากครับ เดี๋ยวเรามาฟังกันเลย ตอนแรกที่ต่างนะ ลบดาวจันทร์กับดาวศุกร์ออกก่อนแปลว่าราศีมีนกับราศีพฤษภเนี่ยว่างทั้งคู่นะครับ อาทิตย์เนี่ยนะครับจำไว้นะดาวที่ปรากฏเนี่ยหมายถึงอยู่ตรงกลาง ดาวที่อยู่ตรงกลางมันจะมีองศาที่เป็นมหาอุดอยู่นะครับ ดังนั้นอย่าเรียกพร่ำเพรื่อมีหมอดูหลายคนเนี่ยชอบพูดพร่ำเพรื่อว่ามหาอุดมหาอุดตามจริงไม่ใช่นะครับ มันเป็นแค่อุดเท่านั้น แต่ถ้าได้องศาที่จริงอ่ะ แท้จริงอ่ะอย่างเช่นดวงเมืองไทยอ่ะดาวที่เป็นมหาอุด เพราะว่ามันได้องศาด้วยโอเคไหมเราต้องเรียกว่าใครที่ได้องศาเป๊ะๆเนี่ยมันหมายถึง มหาอุดนะครับ แปลว่ามหาอุด มหาแปลว่าใหญ่ อุดแปลว่าอุดธรรมดา ก็แปลว่ามันมีบารมี แต่พอเป็นมหาอุดก็แปลว่ามีบารมีมากกว่าคนอื่นเขา เข้าใจไหมครับ มัน up level ขึ้นอีกเวลหนึ่งอะครับ เข้าใจปะประมาณนี้ ทีนี้เรามาทำความเข้าใจ ในเมื่อดาวศุกร์กับดาวจันทร์ลบออกไปก่อนนะครับ เพราะเรากำลังพูดถึงดาวอาทิตย์ดวงเดียวนะ ดาวอาทิตย์อยู่ในราศีมีนคือลืมพูดไปว่าคนราศีมิถุนเนี่ยไม่สามารถมีดาวอาทิตย์เป็นอุดได้1ดวงนะครับ เพราะอะไรเรามาทำความเข้าใจนะผมขออธิบายนิดนึงนะครับ อาทิตย์พุธศุกร์เนี่ยมันเป็นดาวรายเดือน ส่วนดาวอังคารไม่ใช่ดาวรายเดือนนะครับ มันหมายถึงจะเป็นดาวรายเดือนด้วยก็ได้ หรือไม่ใช่ก็ได้ เพราะอังคารใช้เวลาเดือนครึ่ง แล้วถามว่ามันเป็นรายเดือนไหมล่ะอ่ะคิดกันเองนะ คือ คือมันจะเป็นก็ได้มันจะไม่เป็นก็ได้อะพูดง่ายๆเข้าใจปะทีนี้เรามาดูที่ ดาวพุธกันก่อนนะครับคือหมายถึงการแบ่งเดือนของเราอะที่เราจะเกิดเดือนไหนอะนะครับ อังคารมันตกไปละนะครับต่อไปดาวพุธดาวพุธพักเสริฐมนบ่อยพักแปลว่าถอยหลัง เสริฐแปลว่าเดินหน้าอย่างรวดเร็วแล้วก็มนคือนิ่งแล้วก็เดินหน้าปกติด้วยดังนั้นเนี่ยดาวพุธจะมี4รูปแบบแล้วมีเดือนละครั้งยังได้เลยครับดังนั้นดาวพุธเนี่ยจะลวนเลที่สุดเขาถึงให้อยู่ประจำราศีกันเพราะเป็นคนที่ลวนเลนะครับส่วนราศีมิถุนจะเป็นคนที่ลังเลนะครับดังนั้นดาวพุธจึงทำให้เกิดคุณลวนเลนี่แหละดังนั้นเอาไปตั้งปฏิทินไม่ได้ครับอย่างเช่นเดือนนี้เดือนสิงหาคมบอกว่าถอยหลังไปเดือนกรกฎาคมนะตอนเนี้ยวันเนี้ยอย่างเงี้ยได้หรอถูกป่ะครับมันก็คือไม่ได้ไงมันก็คือตกไปดาวพุธพักเสริฐมนไม่สามารถเป็นปฏิทินที่กำเนิดเดือนของเราได้นะครับส่วนดาวศุกร์ก็เช่นเดียวกันก็คล้ายๆกับดาวพุธแต่ไม่รวนเรเท่านะครับคือดาวศุกร์เนี่ยแค่ถอยหน้าถอยหลังก็จริงแต่มันไม่ใช่เดือนละครั้งอ่ะมันอาจจะเดือนละครั้งก็ได้และบางทีก็เดือนครึ่งถอยหลังครั้งนึงอย่างเงี้ยครับคือมันแทบจะถอยหลังแทบจะทุกเดือนกันน่ะดาวพุธเนี่ยดาวศุกร์ก็เกือบนะครับแต่ก็ยังไม่เท่านะครับเพราะเท่าที่ดูพยากรณ์รายเดือนมาเนี่ยน่าจะประมาณ2เดือนถอยครั้งหนึ่งนะครับตามจริงบางเดือนก็มีเดือนหนึ่งถอยครั้งหนึ่งก็ได้นะครับแต่เอาเป็นว่ามันก็ยังไม่บ่อยเท่าดาวพุธแล้วกันเนาะเขาจึงไม่ได้เป็นรุนเลไงนะครับดาวศุกร์จึงไม่เป็นดาวที่รุนเลนะครับและลังเลด้วยไม่ใช่ต่อไปดาวอาทิตย์ดวงเดียวคือ ดาวที่ไม่เคยถอยหน้าถอยหลังดาวที่ไม่เคยเดินถอยหลังนะครับดาวที่ไม่เคยเดินหน้าอย่างรวดเร็วด้วยแต่เดินปกติทั้งหมดไม่เคยนิ่งด้วยนะครับพระอาทิตย์เนี่ยเป็นตัวกำหนดทุกอย่างครับบอกไว้เลยนะในทางโหราศาสตร์เนี่ยดาวอาทิตย์เนี่ยเป็นดาวฤกษ์ดวงใหญ่ที่เป็นจุดศูนย์กลางของระบบสุริยจักรวาลดังนั้นเนี่ยดาวทุกดวงจะหมุนรอบถูกปะดังนั้นดาวอาทิตย์เนี่ยจะต้องเป็นตัวแกนหลักที่เป็นตัวตั้งต้นทั้งหมดนะครับชีวิตมนุษย์เราเกิดมาเพราะดาวอาทิตย์ถ้าเราไม่มีดาวอาทิตย์เราก็จะเกิดไม่ได้เหมือนโลกเป็นหมันนะครับโลกเป็นหมันหมายถึงมีแต่น้ำแข็งนะครับไม่มีความสว่างดังนั้นก็จะไม่มีสิ่งเติบโตบน โลกใบนั้นหรือดาวดวงนั้นได้นะครับตามคือตำแหน่งที่ดาวอื่นไม่มีเพราะว่ามันมีตำแหน่งที่ไม่ค่อยดีเป็นตำแหน่งที่ดาวอาทิตย์เนี่ยส่องแสงไปไม่ใช่จังหวะที่ดีเหมือนโลกนะครับโลกอยู่ในจังหวะที่ดีพอดีนะครับโอเคเราจะไม่พูดถึงเรื่องนั้นแล้วเพราะมันจะเยอะเกินไปนะครับโอเคเราพอเข้าใจนะคอนเซปต์ว่าอาทิตย์เป็นตัวแบ่งเช่นคนเกิดเดือน กลางเดือนมิถุนายนถึงกลางเดือนกรกฎาคมก็จะ คนจะเกิดในราศีมิถุนโอเคนะคนเข้าใจแล้วนะอาทิตย์กำเนิดนะครับอาทิตย์เนี่ยไปอยู่ตรงนี้ดังนั้นอาทิตย์จะไม่ซ้ำตำแหน่งเพราะอาทิตย์มีดวงเดียวเนาะ คุณก็จะไม่สามารถได้อุดนะทีนี้ปิดหูไว้ก่อนสำหรับคนเกิดราศีมิถุนแต่ทีนี้คนลัคนามิถุนฟังได้ ลัคนามิถุนสามารถเกิดอาทิตย์เป็นอุดได้ครับ อาทิตย์เป็นอุดเนี่ย อยู่ในเรือนลาภะโอ้มันปังเวอร์แปลว่ามีชื่อเสียงเนี่ยเป็นโชคเป็นลาภเช่นดารานะครับอย่างเช่นอ้ำพัชราภาก็ได้อ้ำเนี่ยเขาเล่นหนังมาเยอะถูกไหมครับก็เป็นดาราที่ชั้นนำเลย ก็เป็นหัวหน้าแถวเลยพูดง่ายนะครับเขามีชื่อเสียงแล้วก็คืออาทิตย์ แล้วลาภะแปลว่าโชคลาภที่เขาจะได้เพิ่มต่อจากการเล่นละครเพราะว่าละครได้เงินน้อยกว่านะครับไม่ใช่ได้เงินน้อยนะได้เงินน้อยกว่าโฆษณาหรือการออกอีเวนต์ถูกไหมครับการออกอีเวนต์กับการถ่ายโฆษณาเนี่ยโอ้อ้ำน่าจะได้10ล้านนะครับ ดังนั้นเนี่ย10ล้านคุณคิดดูว่าต่อโฆษณาหนึ่งแต่โฆษณาถ่ายยากนะถ่ายยากกว่าละครอีกแต่ว่าก็ได้เงินดีกว่าอะไรประมาณนี้ครับเพราะมันไม่ยาวไงอย่างเช่นละครถ่ายเป็นเดือนอย่างเงี้ยครับเดือน2เดือนก็ได้อย่างเงี้ย3เดือนก็แล้วแต่แต่ว่า โฆษณาถ่ายอาทิตย์เดียวหมายถึงว่าถ้าเปิดเป็นผลิตภัณฑ์ที่ยากจริงๆอ่ะก็น่าจะประมาณไม่เกินอาทิตย์อ่ะนะครับประมาณนี้ เห็นไหมครับดังนั้นเนี่ยก็คือรายได้จะมาเพิ่มเนาะนี่คือข้อดีของดาวที่เป็นลาภะของคนมิถุนนะครับแต่มันจะมีราศีข้างเคียงด้วยนะครับมันจะแผ่ขยายออกเป็น2ราศีข้างๆเช่นอุจจาวิราชดาวอาทิตย์ลบดาวศุกร์ก่อนนะกับดาวจันทร์ก่อนนะอาทิตย์อยู่ในราศีมีนมันอย่างเช่นคนเกิดลัคนามิถุนแต่อาทิตย์กำเนิดอยู่ในราศีมีนแปลว่าได้ตำแหน่งอุจจาวิราชครับแล้วก็สุดท้ายก็คือราศีพฤษภอย่างผมเกิดราศีพฤษภดาวอาทิตย์จะอยู่ในตำแหน่งราศีพฤษภคืออุจจาภิมุขนะครับ ผมก็จะได้ตำแหน่งนี้เพราะผมไม่ได้เกิดราศีสิงห์ ดังนั้นเนี่ยอาทิตย์สามารถมาเป็น อุจจาวิราชคือได้ทั้ง3ตำแหน่งแหละแต่ผมเกิดมาช่วงนี้พอดีนะครับผมจะเกิดเดือนมิถุนายนนะครับแต่ว่ามันยังไม่ถึงกลางเดือนไงดังนั้นก็จะอยู่ในเดือน แต่ผมไม่ได้เกิดราศีมิถุนดังนั้นไม่ใช่ภพวินาศนะแต่ผมเป็นภพที่ดีครับ ดีมากด้วย ดาวอาทิตย์เนี่ยดีกับดวงผมมากๆเลยครับเพราะองศาสูงมาก คือผมมันเป็นคือไม่รู้ไงตอนแรกอ่ะในเรื่องของการตั้งชื่อครับผมเปลี่ยนชื่อก่อนที่จะมารู้จักศาสตร์นี้ด้วยซ้ำผมก็ไปเปลี่ยนเอาดาวอาทิตย์ที่เด่นที่สุดเนี่ยดีที่สุดเนี่ยนะครับ ไปเป็นกาลกินีแทนคุณคิดดูคือชื่อผมของผมมันเป็นดาวจันทร์นะครับดาว ชื่อผมเป็นดาวจันทร์แต่ว่าดาวอาทิตย์เป็นกาลกินีคุณคิดดูว่าดาวอาทิตย์เป็นสีในดวงของผมด้วยก็คือเกิดวันพฤหัสดาวอาทิตย์เป็นสีถูกไหมครับสีเป็นกาลกินีไปแล้วครับแต่กาลกินีเป็นสีแทนมันสับเขาเรียกว่าทักษะกับชาตินะครับก็คือกลับตาลปัตรไปหมดเลยนะครับ จากสีเป็นกาลกินีกาลกินีเป็นสีนะครับแต่ก็มันก็มีข้อดีอยู่แต่มันก็มีข้อเสียด้วยนะครับถ้าเผื่อมันสลับกันแบบนี้สลับด้านกันเลยนะครับก็คืออะไรที่เคยร้ายก็จะดีอะไรที่เคยดีก็จะร้ายครับมันก็จะสลับกันไปหมดเนาะประมาณนี้ คือทะลึ่งมากอะแต่ว่าเราไม่รู้ไงตอนนั้นนะก็คือ ตอนนั้นถูกมากครับไปเปลี่ยนชื่อก่อนที่มาทำตรงจุดนี้แต่ชื่อนี้ทำให้ผมมีวิชานี้นะจะบอกให้นะครับทำให้ผมมีชีวิตที่ดีขึ้นแต่มันก็มีข้อเสียด้วยโรคภัยไข้เจ็บนะครับผมป่วยเพราะปกติเป็นคนแข็งแรงนะครับไม่ป่วยคือไม่ได้แข็งแรงมากหรอกแต่หมายถึงว่าแต่ก็ไม่ป่วยเป็นโรคเรื้อรังครับแต่ตอนนี้เป็นก็เป็นไทรอยด์ครับ โอเคต่อไปดาว จันทร์บ้างนะครับอย่าลืมนะอุจจาวิราชอุจจาพิมุขด้วยนะถ้าดาวจันทร์อยู่ในราศีมิถุนกุมลักษ์เนี่ยเขาเรียกว่าอุจจาพิมุขนะดาวจันทร์เป็นอุดในราศีพฤษภแต่อยู่ในเรือนวินาศมันหมายถึงดีครึ่งเสียครึ่งบางคนอาจว่าดีเหรอดีครับแต่มันก็ดีครึ่งเดียวนะครับ เช่นดาวจันทร์ข้อดีคือ ถ้าเปิดดวงตัวเองเนี่ยดาวจันทร์คือตัวเองนะครับคือถ้าเป็นผู้หญิงขอโทษถ้าเป็นผู้หญิงดาวจันทร์คือตัวเองนะครับถ้าเป็นอาทิตย์คือสามีหรือไม่สามีนะครับแต่ถ้าเป็นดวงผู้ชายถ้ามีดาวจันทร์อยู่ในเรือนวินาศตรงเนี้ยหมายถึงผู้หญิงก็คือเมียเราอะเข้าใจไหมครับอ่ะดาวจันทร์คือเมียเรานะประมาณนี้มันสลับกันนะครับคือเอาเป็นว่าดวงชายคืออาทิตย์ดวงหญิงคือดาวจันทร์นะครับอ่ะ ดาวอาทิตย์เที่ยงตรงเสมอเหมือนผู้ชายครับที่เป็นคนที่แบบ คือเป็นคนตรงอ่ะคนผู้ชายจะตรงกว่าผู้หญิงผู้หญิงจะมีคิดเล็กหยุมหยิมแล้วก็มีแผนการมากกว่าผู้ชายผู้ชายเป็นคนแบบ อะไรทื่อๆครับดังนั้นเนี่ยก็หมายความว่าผู้ชายก็จะโดนหลอกง่ายกว่าผู้หญิง แต่ว่าผู้ชายมักจะหลอกผู้หญิงมากกว่าใช่ไหมครับแต่หมายความว่าถ้าแปลจากดวงดาวมันเป็นแบบนี้นะครับผู้หญิงเนี่ยมันเป็นดาวจันทร์ดาวจันทร์หมายถึงกลางคืนก็หมายถึงมีแผนการมี เอาคุณคิดดูถ้าคุณไม่เชื่อคุณลองดูอดีตสิครับคุณอาจจะเข้าข้างตัวเองก็ได้ผู้หญิงอะลองดูสิซูสีไทเฮาถูกไหมครับเห็นหรือยังแล้วก็อันนี้เรายังไม่รวมหลายๆคนเนาะมันอาจจะกระทบไงแต่เอาเป็นว่าอย่างเช่นซูสีไทเฮานั่นแหละครับที่มี เผื่อเขาเรียกว่าแผนสิแผนเบื้องลึกเบื้องหลัง คือพูดง่ายๆว่าเป็นหุ่นเชิดอยู่ข้างหลังนะครับเขาไม่ได้ขึ้นในตำแหน่งที่เป็นฮ่องเต้นะครับเพราะผู้หญิงเป็นฮ่องเต้ไม่ได้แต่มีบูเช็คเทียนคนเดียวที่สามารถเป็นฮ่องเต้ได้คือฮ่องเต้หญิงนะครับแต่ ซูสีไทเฮาเนี่ยเป็นคนที่เป็นว่าราชการหลังม่านนะครับเป็นผู้ว่าราชการชักใหญ่อยู่เบื้องหลังของฮ่องเต้เพราะเป็นลูกของตัวเองนะครับอะไรประมาณนี้นะครับผมเคยไปฟังรายละเอียดแล้ว นั่นแหละนะครับดาวจันทร์เนี่ยมันข้อดีก็คือมีจิตใจที่มั่นคงเข้มแข็งแต่ถ้าเป็นผู้หญิงก็ยังอ่อนไหวอยู่แต่เป็นผู้ชายไม่เกี่ยวเลยนะครับผู้ชายจะเข้มแข็งในจิตใจมากนะครับแต่เป็นผู้หญิงจะอ่อนไหวบ้างเล็กๆน้อยๆถึงจะอ่อนไหวยังไงแต่สุดท้ายมีคำตอบของตัวเองอยู่ในใจคือพูดง่ายๆว่าไม่ได้โอนเอ็นไปตามทำ เขาเรียกว่า สภาวะแวดล้อมไม่เหมือนดาวจันทร์อยู่ในตำแหน่งอื่นนะดาวจันทร์อยู่ในตำแหน่งอื่นเนี่ยจะเป็นจันทร์ที่ค่อนข้างลังเลนะครับ ทีนี้ดาวข้อเสียของดาวจันทร์มันตกวินาศไงนะครับก็หมายความว่าเป็นคนที่คิดลบนะครับเป็นคนที่แบบจำจริงอยู่ว่ามีคำตอบในใจแต่คิดลบก่อนนะครับแล้วค่อยหาคำตอบเพื่อของตัวเองเพื่อมีคำตอบในใจอะไรประมาณนี้ครับก็มีข้อดีและข้อเสีย ข้อเสียก็คือจิตตกง่ายอะไรประมาณนี้ครับ พอวินาศแปลว่าสูญเสียก็แปลว่าอาจจะตกใจคิดตื่นง่ายก็ได้ด้วยนะครับเพราะว่าแม่ผมก็เป็นคนคิดตื่นง่ายนะแต่ผมไม่แน่ใจ น่าจะดาวจันทร์อยู่ ดาวจันทร์กุมรักหรือไงนี่แหละหรือในเรือนวินาศนี่แหละแต่คิดว่าน่าจะเรือนวินาศนะเอ้าดาวจันทร์จะเป็นอุดอีกดวงเหรอ ไม่แน่ใจนะแต่ว่าพี่ผมเป็นคนตั้งดวงขึ้นมาแต่ผมแค่ฟังบ้างเฉยๆนะครับ เสียดายเนาะที่เราไม่ได้ดูดวงแม่ที่แท้จริงแต่เอาเป็นว่าประมาณเนี้ยอาทิตย์เป็นอุดแน่นอนแต่ว่าดาวจันทร์ไม่แน่ใจ ว่ากลุ่มรักหรืออยู่เรือนวินาศผมจำได้ว่าน่าจะประมาณดาวจันทร์กลุ่มดาวเกตคือดาวจันทร์เนี่ยมันเป็นประจำเดือนของผู้หญิงนะครับ27วันใครที่ประจำเดือนมาครบ27วันแปลว่าคนนั้นแข็งแรงสมบูรณ์แต่ถ้าใครเกินหรือขาดแปลว่าคนนั้นไม่สมบูรณ์เหมือนแม่ผมแบบเป็นคนที่ไม่สมบูรณ์มาทีหลังแต่มาถล่มทลายคือมาทีนึงนี่ป่วยเลยอ่ะคือผมเห็นหลายคนนะผู้หญิงอ่ะคือเป็นเพื่อนๆกันนั่นแหละ เป็นคนที่ประจำเดือนมาแล้วแบบป่วยเลยอ่ะ เพราะว่ามันผิดปกติครับอย่างผมเกิดก่อนกำหนดอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าคลอดก่อนกำหนดนะผมก็เลย ไม่แข็งแรงเข้าตู้อบในตอนเด็กนะครับ โอเคประมาณนี้ทีนี้เรามาดูดาวอังคารบ้างยอดขุนพล ถามว่าทำไมผมบอกว่ายอดขุนพลโอ้13นาทีแล้ว หมายถึงอังคารคือเจ้าอารมณ์ระวังนะครับผมขอไม่อธิบายมากเพิ่มแต่ว่าอธิบายของคนปกติแล้วกันอังคารเนี่ยมันหมายถึงแพทย์เพราะมันอยู่ในเรือนมรณะข้อดีที่สุดคือใครมีอังคารอยู่ตรงนี้คือให้ทำอาชีพแพทย์ที่ดีที่สุดแต่ผมไปกำหนดใครไม่ได้หรอกเพราะว่าถ้าไม่ชอบก็คือทำไม่ได้เข้าใจไหมครับแต่ว่าถ้าใครที่แบบว่ากำลังลังเลอยู่ว่าจะไปวิศวะหรือจะไปแพทย์ดีให้ไปแพทย์ดีกว่าเพราะมันเป็นมรณะ นะครับคือตามจริงวิศวะก็ทำได้เพราะว่ามันหมายถึงการ แก้ไขต้องเป็นแนวแก้ไขนะครับถ้าไม่ใช่แก้ไขคือเสียนะครับเพราะมันตกมรณะไปแล้วอังคารมันเจ้าอารมณ์ในเรือนมรณะแปลว่าอารมณ์ทำให้เกิดปัญหาเกิดขึ้นนะครับต้องระมัดระวังเรื่องสูญเสียอะไรเงี้ยครับ ทีนี้สุดท้ายคือดาวพุธนะครับดาวพุธ ข้อดีคืออดทนอย่างยิ่งยวดแต่ระวังมันกดดันมากก็ระเบิดนะครับมันจะกลายเป็นความกดดันแทนนะทีนี้ดาวพุธเป็นอุดหมายถึงมีน้ำหนักในคำพูดมี การพูดเจรจาที่ดีมากนะครับ แล้วก็หมายถึงฉลาดนะครับพูดง่ายๆดาวพุธอยู่ตรงตำแหน่งนี้คือฉลาด หมายถึงคำพูดดูดีทุกอย่างนะครับแต่อยู่ในเรือนพันธุแปลว่าเอกสาร หมายถึงการซื้อขายบ้านดังนั้นเนี่ยไปเป็นคือถ้าเผื่อปุตตะเสียให้ไปเป็นนายหน้าแต่ถ้าปุตตะดีมากก็คือให้ไปลงทุนนะครับแล้วก็จะได้กำไรเป็นกอบเป็นกำนะครับมันหมายถึงเอกสารนะถ้าอยู่ตรงตำแหน่งนี้ถ้าอยู่ตำแหน่งนี้หมายถึงคำพูดนะครับโอเคประมาณนี้แล้วกันเนาะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ